เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่หยุดนิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวก
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้พบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยดอกไม้นะคะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดอกไม้ไปแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆมารู้จักส่วนประกอบของดอกไม้กันค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของดอกไม้ได้แก่ 1. กลีบเลี้ยงนะคะ เจริญเติบโต ช่วยป้องกันอันตรายให้กับดอกไม้ที่ยังอ่อนอยู่นะคะ กลีบเลี้ยงส่วนใหญ่จะมีลักษณะสีเขียว แต่พืชบางชนิดอาจมีกลีบเลี้ยงเป็นสีอื่น เพื่อใช้ล่อแมลงให้มาผสมเกสรค่ะ ต่อไปกลีบดอกค่ะ กลีบดอกจะมีสีสันที่สวยงาม บางชนิดจะส่งกลิ่นหอม ตรงโคนของกลีบอาจจะมีต่อมน้ำหวานเพื่อช่วยล่อแมลงมาผสมเกสรค่ะ และต่อไปค่ะ เป็นเกสรค่ะ เกสรได้แก่ เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้นะคะ จะประกอบด้วย ชูอับเรนู และอับเรนู ซึ่งบรรจุละอองเรนู ไว้ผสมเกสร เกสรตัวผู้จะมีอยู่หลายตัว และอยู่รอบๆเกสรตัวเมียค่ะ ต่อไปเกสรตัวเมียค่ะ เกสรตัวเมียนะคะ จะมีอยู่อันเดียวอยู่ตรงกลางของดอกไม้ ภายในจะมีรังไข่ ซึ่งรอบรรจุไข่อ่อน ไว้ผสมกับละอองเรนู ค่ะ เด็กๆรู้จักส่วนประกอบของดอกไม้แล้ว วันนี้ครูอ้อมพบกับเด็กๆเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ